เมื่อเราไม่อยู่บ้านพ่อเลยต้องเป็นคนให้อาหารเปียกคิรัว
จุนตาครับขอกินน้ำแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจี
ขอมือเลยครับ
ขอมืออีกแก
ขอมือก่อน
จุนตาก็ทำนิสัยเหมือนมีเลย กินแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
ขอกินหน่อยผมหิวแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ผมจะได้กินนี่ อะจึ๊บ จึ๊บ
นี่
จึ๊บโอ้ยเยอะเยอะไปแล้ว
ทำนี้ด้วย เอาสองมือ
โอ้บอกกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
สองมือครับ สองปึ๊บ
ถือว่าเป็นเด็กมีมารยาทรู้จักรออยู่นะเนี่ย เราบอกพ่อเอาไว้ว่าใส่น้ำไปด้วยตอนให้อาหารเปียกน้องจะได้กินน้ำมากขึ้น เรานึกว่าพ่อจะลืมเรื่องนี้ซะแล้วสรุปพ่อก็ไปเทน้ำเพิ่มนะคะ
มีน้ำใส่น้ำ ใส่น้ำนิดนึง
พ่อทำตามภารกิจที่เราให้ไว้ถูกต้องเป๊ะเลย เก่งมากค่ะ